สวัสดีครับเล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้นะครับก็จะพูดถึงประวัตินะครับของเกี่ยวกับท้องถิ่นท้องที่ของเทศบาลตำบลหนองแปนนะครับนั่นก็คือตำนานโนนสาวเอ้ โนนสาวเอ้นะครับมีความเกี่ยวพันต่อเนื่องกันกับตำนานเมืองฟ้าแดดสงยาง เนื่องด้วยว่าโนนสาวเอ้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวในตำนานเรื่องนี้เหมือนกันนะครับซึ่งตามความเชื่อแล้วนะครับตามร่องรอยหลักฐานแล้วมีการสันนิษฐานว่าโนนสาวเอ้นะครับก็ มีการก่อสร้าง ในยุคช่วงสมัยทวาราวดี นั่นเองนะครับก็เกิดมาพร้อมๆกันกับเมืองฟ้าแดดสงยางนั่นเองซึ่งในอดีตนะครับพื้นที่ของโนนสาวเอนะครับเป็นเพียงลานดินโล่งกว้างซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมีต้นไม้เกิดขึ้นมากมายเลยเนื่องจากชุมชนที่เติบโตขึ้นนะครับและก็นอกจากนี้นะครับนักท่องเที่ยวมักจะแวะมาสักการะโนนสาวเอในวันปกตินะครับแล้วก็ในช่วงบุญบั้งไฟก็จะมีผู้คนนะครับมาสักการะบูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยโนนสาวเอนี้นะครับก็มีลักษณะเป็นเนินดินนะครับมีหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับในเมืองฟ้าแดดสงยางนะครับชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าบริเวณนี้เคยเป็นปราสาทกลางน้ำที่พญาฟ้าแดดนะครับสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับในการแปรพระราชฐานนั่นเองนะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นที่ ให้นางฟ้าหยาดนะครับซึ่งเป็นพระราชธิดานะครับได้มาแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับเนื่องด้วยคำว่าเอนะครับหมายความคำว่าเอเป็นภาษาอีสานนะครับสาวเอเอก็คือเป็นคำที่ใช้เรียกลักษณะของการแต่งตัวแต่งกายให้สวยงามขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอาจจะเป็นการ แต่งผมแต่งชุดใส่เครื่องประดับต่างๆเอขึ้นให้มันสวยให้มันงามนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับด้านบนนะครับของโนนสาวเอบริเวณทางด้าน เหนือนะครับของพื้นที่ก็จะเป็นเนินดินและมีหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับในเมืองฟ้าแดดสงยางซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อว่าบริเวณนี้เคยเป็นปราสาทกลางน้ำที่พญาฟ้าแดดนะครับสร้างขึ้นเพื่อใช้ประทับในการ ให้พระธิดานะครับได้มาอยู่อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับและทางขวานะครับของทางตำแหน่งของโนนสาวเอก็จะเป็นศาลานะครับเป็นศาลาแล้วก็มีศาลปู่ย่าตรงบริเวณนั้นซึ่งเจดีย์โนนสาวเอนะครับก็ตั้งอยู่นะครับที่ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งทุกคนสามารถที่จะไปสักการะบูชาได้นะ โดยโนนสาวเอนี่นะครับก็สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2499 นะครับโดย พระราชพรหมจริยคุณ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีสถาปัตยกรรมเป็นเจดีย์มณฑปยอดระฆังนะครับ ก่ออิฐถือปูนที่ต่อห้องมุกยื่นออกมาทางทิศตะวันออกนะครับ ในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีกำแพงแก้วล้อมรอบ ในส่วนมณฑปย่อเกตนะครับ มีประตูทางเข้าหนึ่งด้านและหน้าต่างอีก2ด้าน ภายในจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเหนือมณฑปนะครับ ก็จะเป็นองค์ระฆังย่อเกตตั้งบนฐานบัวย่อเกตนะครับ ส่วนยอดเป็นชั้นกลีบบัวกลมนะครับ แล้วก็สลับกับชั้นหน้ากระดานกลม3ชั้น รับปล้องไฉนและปลียอดนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เก็บวัตถุโบราณนะครับ ก็ตามความเชื่อหากใครไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเจออะไรที่เป็นวัตถุที่คิดว่าจะเอาเก็บออกมานะครับ เอาไปขายได้พวกแก้วแหวนเงินทองนะครับ ตามตำนานความเชื่อก็มีเรื่องเล่าว่าใครที่เอากำไลเอาเครื่องประดับต่างๆนะครับ ที่พบอยู่ที่บริเวณโนนสาวเอไปก็จะ ไม่สามารถอยู่เป็นสุขได้นะครับ ก็จะฝันประหลาด ทำให้ต้องเอาสิ่งของเหล่านั้นนะครับ กลับมาคืนไว้ที่เดิมนั่นเองนะครับ นี่คือตำนานความเชื่อของโนนสาวเอนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็เคยไปที่โนนสาวเอแห่งนี้เหมือนกันนะครับ ในช่วง อายุ 24-25 ปีนะครับ เคยไป นั่งสมาธิกรรมฐานที่บริเวณโนนสาวเอนะครับ ในช่วง กลางคืนนะครับ เป็นช่วง พระอาจารย์ท่านนะครับ ก็จำพรรษาอยู่ที่โนนสาวเอจำนวน 3 เดือนนะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นผมก็เคยไปนะครับ โดยพระอาจารย์ท่านจะชี้จุดนะครับ ให้พวกเราที่สนใจอยากจะไปฝึกจิตนะครับ ให้นั่งตามจุดต่างๆ โดยที่ท่านจะเลือกให้ว่าจุดนี้ได้จุดนี้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ แปลกประหลาดเหมือนกัน ก็คือแปลกประหลาดก็คือเราไม่คิดว่าเราจะไปทำอย่างนั้นนะครับ ก็ไปนั่ง ก็ได้ฝึกจิตโดยเราจะมีเทียนหนึ่งเล่มนะครับ ตั้งตรงกลาง ทีนี้ด้วยความที่คนเราก็จะมีจินตนาการต่างๆมากมายเลยนะครับ ตอนนั้นก็ผมก็นั่งหลับตาไปนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเทียนหนึ่งเล่ม เราก็จะจิตฟุ้งซ่านไปกลัวโน่นกลัวนี่นะครับ เพราะมันเป็นความมืดใช่ไหม แล้วก็พอมองดูก็จินตนาการว่า เหมือนมีเปรตนะครับ มาดูเรานั่งสมาธิ นะครับ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเนาะ เราก็แบบกลัวมากๆเลย เพราะว่า แต่ละคนแต่ละจุดนั่งห่างกันมาก ต้องอาศัยความกล้านะครับ แล้วก็จิตใจอันแน่วแน่นะครับ ในการที่จะไปนั่ง ภาวนานะครับ อยู่ที่โนนสาวเอ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ก็โนนสาวเอเหมือนเป็นร่องรอยหลักฐานที่เหลืออยู่ตั้งแต่สมัยทวารวดีมันเหลือร่องรอยไม่เยอะนะครับ ยุคหลังๆก็มีการก่อสร้างนะครับ ให้สวยงามยิ่งขึ้นให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ตามคติความเชื่อ โดยในสมัยก่อนอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับ พระยาฟ้าแดดก็จะสร้างปราสาทเสาเดียวนะครับ ให้นางฟ้าหยาดนะครับได้มา ประทับนะครับอยู่บนปราสาทแห่งนี้จึงเรียกว่าโนนสาวเอนะครับ ลักษณะคือภูมิประเทศในตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นเนินดินเป็นโนนนะครับ ภาษาอีสานจะเรียกว่าโนน โนนถ้าแปลเป็นภาษาไทยราชการก็จะแปลว่าเนินดินนะครับ แล้วก็จะมีหนองน้ำเป็นแบบบึงน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมีปราสาทเสาเดียว โดยมีนางฟ้าหยาดนะครับอยู่ที่โนนสาวเอตรงนี้ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีพี่เลี้ยงต่างๆ ที่คอยดูแลนางฟ้าหยาดนะครับ อยู่ที่โนนสาวเอแห่งนี้เนาะตามความเชื่อนะครับ ในยุคนั้นก็จะมีเป็นพระเอกนะครับ จากเรื่อง ตำนานเมืองฟ้าแดดสงยาง ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับน่าชื่อว่าพระยาจันทราชนะครับ พระยาจันทราชก็มาต่อไก่นะครับ ต่อไก่จนเลยเถิดและหลงทางมาที่โนนสาวเอ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งแรกที่ทั้งคู่ได้พบกันโดยบังเอิญนะครับ ก็เกิดเป็นความรักของทั้งคู่เกิดขึ้นนะครับ โดยที่นางสนมหรือว่าพี่เลี้ยงนะครับของนางฟ้าแดดก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราว ก็เพื่อเป็นแบบเปิดทางให้ทั้งสองได้อยู่กินฉันสามีภรรยานะครับ จนกระทั่งนางฟ้าหยาดก็ตั้งครรภ์นะครับ ตั้งครรภ์ขึ้นก็ทั้งสองคนก็เลยแบบรู้สึกกังวลใจ จึงทำให้พญาจันทราชนะครับ ต้อง เดินทางกลับบ้านเมืองของตนเองนะครับ เพื่อที่จะ จัดเตรียมขบวนขันหมากนะครับ เป็นมาสู่ขอนางฟ้าหยาดตามพระราชพิธีของยุคสมัยนั้นนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไปอย่างที่คิดคาดหวังไว้นะครับ เนื่องด้วยพระยาฟ้าแดดทรงกริ้วมากนะครับ ก็เลย มีการจบด้วยสงครามนั่นเองนะครับ สงคราม โดยเหตุการณ์ในสงครามครั้งนั้นก็ทำให้ พระยาจันทราชนะครับ สิ้นชีวิตหรือว่าสิ้นพระชนม์อยู่ที่สนามรบนะครับ เป็นผลให้นางฟ้าหยาดรู้สึก เสียใจเป็นอย่างยิ่งที่สูญเสียพระสวามีนะครับ ผู้เป็นที่รักไป ทำให้นางเกิด การตรอมใจนะครับ และก็ สิ้นพระชนม์ไปพร้อมกับลูกในครรภ์นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดการสูญเสียแล้วก็ทำให้พญาฟ้าแดดกับนางเขียวค่อมนะครับ รู้สึกเสียใจมากๆเลยที่เป็นต้นเหตุให้ทั้งคู่ต้องจบชีวิตเช่นนี้นะครับ จึงมีการสร้างสถูปเจดีย์ต่างๆไว้มากมายเลยนะครับ ตรงบริเวณ ที่สร้างณปัจจุบันนี้มีการสันนิษฐานว่าจะเป็นตรงบริเวณพระธาตุยาคูนะครับ เนื่องด้วยในสมัยก่อนจะมีการสร้างสถูปเจดีย์ไว้เยอะแยะมากเลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลย โดยให้ที่ทั้งสองพระองค์นะครับได้คู่กันอยู่ในเจดีย์นั้นนะครับ ก็มีหลายเจดีย์มาก แต่เจดีย์องค์ที่สมบูรณ์ที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คือเจดีย์พระธาตุยาคูนะครับ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอกำมะลาไสยก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ใครที่ยังไม่เคยไปก็ เชิญชวนนะครับ ไป สักกา ระนะครับ ไปเยี่ยมชมได้ที่พระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับของเรานั่นเอง นี่คือเป็นตำนานของโนนสาวเอโดยย่อนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้โนนสาวเอก็มีอยู่จริงนะครับ ตั้งอยู่ บริเวณบ้านนาบึง ตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องราวตำนานนะครับวรรณกรรมท้องถิ่นนะครับ เป็นมุขปาฐะที่เล่าสืบต่อกันมานะครับ แล้วก็มีร่องรอยหลักฐานด้วยสำหรับวันนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ท่านสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้ก็จะตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าทั้งข้อมูลที่ไป research มานะครับ แล้วก็ มีการพูดตามความเข้าใจจากที่ได้สั่งสมความรู้มาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ พบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ